สาวยโสธรบุเร็ว
บ่สูงบ่สูงเอาสูงกว่านี้
สูงนี่ติมันแม่นอยู่ติ
น้อง แม่น้องเพลงสูงกว่านี้
สาวยโสธรใจหำหน ยืนน้ำตาไหล
บ่ทันสูงเลย บ้านสูงซ้ำ
ต่ออย่างต่ออย่างต่อ
เคยยืนเคียงอ้ายปีกายง
เคยยืนเคียงไอ้ปีไกล
านบุญ
งานบุญบั้งไฟ วิมานส่วนแทน แงนเบิ่งองค์นาค ยังไง
ผู้ใดได้ฟังแล้วผู้ใดจำได้เนี่ยผู้บ้านคือคิวเข้มแทบนะ
แงนเบิ่งองค์นาค
สักคิ้วมาค่ะ
อย่าง
น้องพิมพ์มาเองค่ะ อย่าทากได้ไหม
ยังองค์นาคยังอยู่มั้ย
เดี๋ยวเบิ้งออกนาค เอาไหม
แงนเบิ่งองค์นาค
เบิ้งองค์ขั้นขากยังบอกเห็นแฟน
เบิ่งองค์ขันคากยังบ่เห็นแฟน
ใช่ไหมอีหยังอัดเอง
ยังบ่เห็นแฟน
อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสน
อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแส